สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พาเข้าครัวอร่อยอร่อยนัวกับหม่อมแม่ค่ะพี่น้องค่ะครัวมาดามหน่อยเนาะวันนี้เนาะพาพี่น้องเขามากินค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พิเศษนิดนึงมีส้มตำที่ของหายากกันนะคะพี่น้องค่ะ ตำบักฮุงแท้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะปกติแล้วจะไม่ค่อยมีจะหายากก็ถ้าเราจะกินแบบส้มตำก็จะใช้ทดแทนได้ก็คือใช้หัวโคบี้ใช้หัวผักนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันกับใกล้เคียงกันรสชาตินะคะเหมือนกับแครอทอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะมีส้มตำแล้วก็นี่ค่ะเมนูเด็ดค่ะพี่น้องค่ะมี หูหมูค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่สาวทางนอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาสามสี่ห่อห้าห่อเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือสี่หูค่ะพี่น้องค่ะ สี่หูต้มเปื่อยละลายในปากเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะกรุบกรุบอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีผักเคียงนิดหน่อยค่ะพี่น้องเนาะโอเคเรามากินกันเลยค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มีเมนูเด็ดๆก็คือส้มตำหูหมูนะคะพี่น้องค่ะมาค่ะเนี่ยใหญ่ๆคำใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆกรุบกรุบค่ะพี่น้อง มาค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พาพี่น้องมากินของหายากทั้งคู่เพราะว่าหูหมูก็มาจากนอร์เวย์พี่สาวเพิ่นให้มานะคะ แล้วก็ส้มตำนี่ก็เพิ่งได้บักฮุงค่ะพี่น้องค่ะบักฮุงเลยหนึ่งกับปลาเข้าไปสี่ร้อยพุ่นเด้ค่ะพี่น้องค่ะบักฮุงเลยหนึ่งโลหนึ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง อืม สุดยอดเลยค่ะ ส้มตำก็ เปรี้ยวเผ็ดนิดนึงตัดน้ำตาลหน่อย ยิรสชาติจี๊ดจ๊าดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นคนมากินผักกับเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่เห็นเพิ่นกิน ก็เลยเลียนแบบเพิ่นสันละ เห็นเพิ่นกินก็เลยเลียนแบบเพิ่นสันละค่ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะพี่น้อง อืมเริ่มเผ็ดแล้วค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆค่ะพี่น้องเจ้าขา เห็นบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ ของหากินยาก ถ้าเพิ่นบ่ให้มานี่ก็บ่ได้กินหรอกค่ะพี่น้องเจ้าขา แล้วก็ส้มตำนี่นานๆจะมีที บักฮุง ถ้าไม่ไปต่างเมืองถ้าไม่ไปเมืองใหญ่ ต่างเมืองก็บ่บ่ได้กินค่ะพี่น้อง อื้อหือ มันสุดยอดมาก หูหมูนี่ไม่มีใครกินเด้อพี่น้องแล้วไม่มีใครกินด้วย ฝรั่งกับบ่กิน ลูกเล่ากับบ่กิน มีแต่หม่อมแม่ กินผู้เดียว พี่สาวให้มา สี่ห้าห่อนี่ก็คงจะเป็นประมาณ หลายเดือนอยู่หรอก เพราะแต่ละห่อนี่ก็มีเป็น เกือบสิบชิ้นสิบหู อันนี้ครึ่งห่อ สี่หู คำใหญ่ๆพี่น้อง มาเด้อพี่น้องค่ะของแซ่บเมืองนอกของหากินยาก คันบ่มีฝีมืออีหลีนี่บ่ได้กินเด้ค่ะพี่น้องค่ะเช่นหูหมูเนี่ย พี่สาวแกเอามาฝากให้ฝากมาให้สวีเดนเอ้ยประเทศนอร์เวย์พุ่นเด้อพี่น้องค่ะ คำใหญ่ๆ ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ นานๆจะได้กินบักหุ่งแท้ค่ะ บักหุ่งหายาก โลละเป็นสามสี่ร้อยต่อโล แถมหายากค่ะพี่น้อง คำสุดท้าย สี่หูนี่กินยังไงก็บ่เบิด มันต้องทำ ครั้งละสองหูกับพ่อค่ะพี่น้องค่ะ อีกอย่าง กินหลายบ่ได้ มันผิดโรค โอเคนะคะ ทำมาได้สี่หู กินไปแล้วคิดว่าสองหูแล้วค่ะพี่น้อง อิ่มแล้ว บ่เบิดหรอก คำหนึ่ง แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ดับเบิลแซ่บ แซ่บนัวคั่วไม่ใหญ่หน่อย คันเพิ่นบ่ให้มากก็บ่ได้กินดอกค่ะ ขอบคุณพี่สาวทางนอร์เวย์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายค่ะ สวัสดีค่ะ